ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี และแฟนคลับของเฮาเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้เฮาจะพามาลงเบิง แปลงหญ้าแพงโกลาอายุสี่สิบห้ามื้อของเฮาค่ะ เฮาก็ได้ทำการเอามาลงแปลงไว้ตั้งแต่ วันที่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะค่ะ เฮาได้มาลงแปลงไว้ จากมื้อนั้นฮอดมื้อนี้ก็ได้สี่สิบห้ามื้อแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะอายุหญ้าสี่สิบห้ามื้อของเฮาเดี๋ยวเราจะมาเบิงพามาเบิงพัฒนาการของมันว่า มันเริ่มแตกกอเดินเครือไปได้ ส่ำใดค่ะจากคลิปที่ผ่านๆมาที่พี่น้องได้เบิ่งเขาก็เห็นอยู่เนาะค่ะ ว่าที่เราเอามาลงนะมัน เกิดขึ้น หนาจากเก่าส่ำใดเพิ่นได้พัฒนาการเพิ่นไปได้ยาวส่ำใดเนาะค่ะ จากที่เราเอามาลงที่แรกเราก็โรยแบบอย่างหนาล่ะค่ะแต่ว่าเกิดได้แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก็จากภาพรวมก็เห็นว่ามันก็จะเป็นห่างๆอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้เพิ่นก็ได้เดินไหลแตกเครือแตก กอแล้วเนาะค่ะนี่ค่ะ คือลักษณะ ลักษณะของไหลของที่เพิ่นแตกเนาะค่ะ เครือของเพิ่นนั่นแหละค่ะนี่ค่ะเพิ่นก็จะแตกออกไปแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ก็คือ ต่อขอหนึ่งเนาะค่ะ ที่ที่เฮามานี่คือคือขอของเพิ่น นี่ขอของเพิ่นเพิ่นลงดินไปที่ฝังอยู่ดินเพิ่นแตกขึ้นมาเพิ่นก็จะได้หลายหน่อค่ะ นี่ค่ะ นี่เนาะคือ ภาพ ค่ะเราจะให้เบิ่ง ชัดๆเนาะค่ะที่ว่า เพิ่นแตกขึ้นมาใหม่ นะคะ เพิ่นก็แตกขึ้นมาใหม่ นี่ค่ะก็เริ่มเดินไปถ้าถ้าหากเพิ่นลงดินแล้วเพิ่นก็จะแตกออกมาอีกลักษณะเดียวกันนี่แหละค่ะ นี่คือภาพโดยรวมเนาะค่ะ ก็ถือว่าเฮาก็ประสบความสำเร็จไปในระดับหนึ่งอยู่ค่ะพี่น้อง สำหรับแปลงนี้เฮาก็ตั้งใจว่าจะเอาไว้เป็น แปลงต้นพันธุ์ล่ะค่ะพี่น้อง เฮาจะเอาไว้เป็นพันธุ์เนาะค่ะ เราจะเริ่มขยับขยาย ใส่พื้นที่ที่เฮาเหลียวเห็นนี่ค่ะพี่น้องที่อยู่ ไกลเติบอยู่ค่ะนี่ค่ะที่เฮาเหลียวเห็น กับเนื้อที่กับประมาณ ห้าไร่ค่ะทั้งหมดเฮาก็ได้ทำการไถไว้ เฮาก็ตั้งใจว่าเฮาจะลงหญ้าทั้งหมดล่ะค่ะ เฮาก็เริ่มได้เดินระบบน้ำของเฮาไว้ ค่ะเฮาก็ได้ทำการ สูบน้ำ จาก แหล่งน้ำของเฮาตัวนี้ค่ะขึ้นมาหดแปลงนี่ของเฮาเนาะแต่เฮาก็ได้เจาะน้ำบาดาลไว้แล้วค่ะที่เฮาจะเตรียมกับว่าเฮาจะขยาย พันธุ์หญ้าของเฮาเนาะค่ะ นี่คือภาพ โดยรวมของ แปลงหญ้าของเฮาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะพาไปเบิ่งอันที่เฮาเอามาลงที่หลัง ในพื้นที่หนึ่งไร่เนี่ยเฮาก็ลงไปก่อนกับประมาณสามงานค่ะ มันก็จะมีเหลือนี่เฮาเอามาลง อีกรอบค่ะ ตัวนี้ได้ น่าจะได้ประมาณสองสัปดาห์ค่ะพี่น้อง น่าจะได้ประมาณสองสัปดาห์ ที่เฮาเอามาลงที่หลัง เฮาก็จะเห็น ความแตกต่างของเพิ่นค่ะ แตกต่างกัน นี่ค่ะ ฝั่งด้านขวามือนั่นคือที่เฮาเอามาลงได้สี่สิบห้ามื้อเนาะทางซ้ายมือนี่ก็ น่าจะอยู่ที่สองสัปดาห์ เฮาก็ได้ทำการ แบบย่ำลงดินนะคะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ หมอบเนาะ เอามาโห้ยๆแล้วเฮาก็ย่ำลง ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มเห็นมีแตกขึ้นมานิดหน่อยค่ะ มีเขียวๆหน่อยๆ นี่แหละค่ะ นี่คือ ภาพตอนตอนนี้เนาะค่ะ เพิ่นยังบ่ทันได้ขึ้นเป็น ทันได้แตกยอดแตก กอดอกค่ะ เดี๋ยว นี่ค่ะ ตรงนี้เนาะนี่คือนี่เพิ่นก็จะเริ่มใหม่ๆเพิ่นก็แตกขึ้นมาแบบลักษณะนี้ล่ะค่ะ กับแปลงแรกของเฮาก็คือกันค่ะ พี่น้องว่าคิดว่าคือกันบ่บ่เป็นตลอดเนาะค่ะ แต่จริงๆแล้วเพิ่นก็รอดค่ะ หนึ่งเดือนผ่านไปเพิ่นก็ได้งาม ได้เห็นหญ้าเขียวขึ้นมาค่ะ ตัวนี้คือเดือนกับอีกสิบกว่ามื้อเนาะค่ะ นี่ นี่คืออัน ที่เฮามาลงก่อนได้ได้เดือนกับอีกสิบกว่ามื้อ ค่ะ เบิ่งเห็นถึงความแตกต่าง อันที่เฮามาลงใหม่ บ่เป็นตลอดคักเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะอันใดที่เพิ่นแข็งแรงเพิ่น ตั้งตัวได้ไวนี่เพิ่นก็ขึ้นมานี่ค่ะ เดี๋ยวมื้อที่เฮาทำการหว่านปุ๋ยรอบที่สอง เฮาจะมาถ่ายทำให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ เฮาจะมาหว่านปุ๋ยยูเรียอีกรอบอยู่ค่ะหว่านปุ๋ยแล้วเฮาก็จะทำการสูบน้ำขึ้นมาหดอีกเนาะค่ะเดี๋ยวมื้อหว่านปุ๋ยจะมาถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าพี่น้องเห็นว่ามีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเฮานำเด้อค่ะเด้อสำหรับ คลิปนี้ก็ขอพอไว้แค่เพียงส่ำนี้ให้พี่น้องเฮามีความสุขความเจริญร่ำรวยทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ